2 คนเลยไม่ผิดต้องการอะไรลูก เอ้า ผมตาย ได้นะผมบอกไว้ก่อนเฮ้ยตัวนี้อ่ะเรียบร้อยแบ่งกันแบ่งลงตัวแบ่งลงตัวเฮ้ยผมอยู่อันดับที่ 16 ของเกมแล้วสติ16
เฮ้ยลุมมันลุมมัน ลุมมัน เออแม่ง ไอ้ ตะลิก เรา
แล้วกบ
เรา
สตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
ก่อนเล่นเลยอย่าลืมเลือกหำผมเลือกหำเอ้ยเลือกหนอนเลือกหนอนนะเลือกหนอนเราต้องเป็นการหนอนเป็นการหนอนคองโกนะวันนี้ <laughs> หนอนอันนี้คือหนอนคองโกนะครับผมเอ้ยไม่ได้ด้วยต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนึงนะเปลี่ยนชื่อด้วยอันนี้ก็ต้องคองโกโนหนึ่งแล้วล่ะคองโกโนหนึ่งครับผมเนี่ยผมไม่รู้เขาเขียนอย่างนี้หรือเปล่านะ คองโกครับผมคองโกเพราะเรามากับหนอนคองโกโนหนึ่ง <laughs> เอาละครับผมวันนี้เราจะมาทำการพาหนอนคองโกนะครับผมกลายเป็นหนึ่งในใต้ล่าให้ได้นะครับผมก็เล่นไม่ยากผมเกมนี้ก็เฮ้ยอย่างนี้คือตัวใหญ่แบบนี้นะครับผมโอกาสที่เราจะฆ่าเขาทั้งหมดก็มีเจ้ยมาเหรอเว้ยเฮ้ยเพื่อนก็ลองก็ล่ะครับก็ลองได้นะครับผมก็ลองได้นะครับผมก็ไม่ธรรมดานะครับผมแค่นี้มันอ่อนแอมากอ่อนแอครับผมต้องตบตัวใหญ่อะครับผมก็เป็นไงล่ะครับคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับผมบอกกันเลยครับคุณจะมาแบบว่าคิดเล็กคิดน้อยมันก็ไม่ใช่นะผมเพราะว่าการที่เราจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยผมเราต้องขจัดทุกเส้นหนามนะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นหนามต่างๆตัวใหญ่ตัวเล็กกูตบหมดนะผมไอตัวเล็กเอ้ยคิดการใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเด็กนี่มันเอาเฮ้ยไอเด็กนี่มันเอาเฮ้ยก็มาดิครับเหมือนผมเคยกลัวคุณครับผม นี่อะไรไลซิ่งทางอ๋อโอ้โหหลอดไปได้ไงวะตัดหน้าเดี๋ยวผมมีสูตรอยู่แล้วทุกคนครับทำอย่างนี้ไปเราเริ่มตัวใหญ่แล้วเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อสงสัยเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในคองโกของผมนะฮะแม่หนอนคองโกโนหนึ่งของเรา เรา <laughs> จะไม่ใช่หนอนน้อยอีกต่อไปเพราะเราคือคองโกครับผมชิบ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 เราจะต้องหำเติบโตนี่เราต้องหำเติบโต <laughs> หำต้องเติบโตเฮ้ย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 เขากำลังเล่นอะไรกันนะเฮ้ยชึบเรียบร้อยโดนตบดิครับแม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอะไรอะไรอะไรเขาม้วนมาดิเขาม้วนมาดิเขาม้วนมาดิหน้าเรียบร้อยก็เรียบร้อยอะครับเฮ้ยโว้โหโว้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 ไม่ดีไม่ดีนะบอกเลยนะครับผมว่าคองโกเนี่ยอ้าวตายอย่าทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้องก็ตายหมดดิครับผมช็อตนี้ล้อมโอ้โหหำเล็กเกินไปอ่ะหำเล็กเกินไปอ่ะแบบไม่ทำไม่พอเราล้อมโอ้เช็ดโอ้เช็ดอ้าวเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเฮ้ย ปาดไปดิครับผมปาดไปดิครับโอ้ ใจร้อนไปคองโกโนหนึ่งของเราต้องกลับมาอยู่ในจุดที่พุทธังอารัตนานังอีกครั้ง <laughs> โอเคเราจะต้องค่อยๆเล่นยุบหนอพองหนอหำพองโกค่อยๆเติบโตทุกคนครับผมจะพูดให้ฟังครับผมว่าการเติบโตของเราจะต้องเขาเรียกว่าค่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะไม่สามารถก้าวแบบก้าวกระโดดได้ทันทีเราจะเป็นต้องเล่นแบบว่าสบายใจนะครับผมวันนี้ นี่มันหนอนไชน่านี่หว่าเฮ้ยผมอยากจะลองแบบว่าลอง made in China ซะหน่อยนะใจอย่าทะลึ่งบ้องหนอน made in China วะล่ะแม่โอ้โหตัวมึงใหญ่จังละพ่อตัวเนี้ยแม่เราสักวันหนึ่งเราจะกลายเป็นหนอนคองโกโนหนึ่งให้ได้บอกเลยว่าตอนนี้หำเรายังเล็กอยู่โอ้ยตัวนี้มันตัวยาวเฮ้ยแล้วอะไรเยอะแยะเนี่ย เอาเดี๋ยวดิเอาเรียบร้อยเรียบร้อยดีครับเอาแตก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 นะแตกนะแตกนะแตกนะหมายถึงผมเนี่ยแตกนะแตกนะแตกนะเอาผมรู้แล้วเว้ยว่าการเล่นที่แท้จริงคือการเอาชีวิตรอดครับผมหำอวกาศโนหนึ่งเรามาแล้วตัดหน้าดิครับบอกแล้วไงว่าผ่าไฟแดงแล้วตายไปธรรมดา <laughs> เราจะทำ Guinness World Record กันนะครับผม หนอนคองโกผู้หำยาวที่สุด <laughs> โอ้โหเราไม่อยากจะแบบว่าอยากจะไปยุ่งกับพวกหนอนแบบหนอนน้อยที่เพิ่งเกิดอะครับผมโอ้หนอนน้อยที่เพิ่งเกิดเราจะไม่สนใจนะผมหนอนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอะไรแบบเนี้ยเราจะทำการฆ่าหนอนโอ้โห เฮ้ย ผมขอพูดไว้เลยนะครับตอนนี้หำผมเริ่มที่จะแข็งแรงแล้วนะครับแต่ก่อนผมอาจจะเรียกอะไรหลายคนอาจจะเรียกว่ากระเจียวนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมเรียกเขาเริ่มพูดได้กันเต็มปากว่าผมคือหำ ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคือหำผมเติบใหญ่มาแล้วน่า เดี๋ยวนะเอางี้นะข่มขวัญศัตรูโอ้ไม่ เอางี้ข่มขวัญศัตรูครับผมโชว์ประติมากรรมหำนี่ข่มขวัญศัตรูโอ้โหมันหำเล็กเกินไปว่ะเราต้องขึ้นไปอีก นี่เรียบร้อย โอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกหน่อยอร่อยแน่เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น โอเคสวยพี่สวยมาเฮ้ยหำเราเติบใหญ่เฮ้ยนี่แหละครับผมคองโกโนหนึ่งของเราครับตอนนี้แต้มที่ 3,000 นะผมโอ้โหอันดับ1 50,000นะโอ้มันก็เยอะไป เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆใจเย็นค่อยๆเล่นเว้ยยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเล่นง่ายพูดจริงยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเล่นง่ายครับเพราะมันล้อมได้นะผมมันล้อมแบบเนี้ยนะ แต่ว่าคนเป็นล้านมึงมาล้อมกูตรงกลางนี้ไม่ได้นะอันตรายเกินไปเพื่อนเดี๋ยวนะตัดเลยรีบฆ่ารีบตัดบทก่อนรีบตัดบทก่อนเดี๋ยวกูตายรีบปิดเกมก่อนไปเก็บตรงนู้นน่ะนั่นแหละสวยเอาแค่นี้พอผมอยู่อย่างคน ไหนมันอยู่ตรงไหนตาตีมาเจอผมก่อนมา
เดี๋ยวตอนเล็กเจออนาคอนด้าผมดีกว่า
ตาตีอยู่ไหนตาตีอยู่ไหนพูดมาก่อนมา
มันบอกตำแหน่งตัวเองว่าได้ไหม
มุมขวาไงมุมขวา
อ่าผมมาตรงกลางเลยดีกว่าเรามาเจอกันตรงกลางดีกว่า
มาเจอตรงกลางได้มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เราวัดไซส์ดีกว่า
มาวัดไซส์ดีกว่าครับผมวัดไซส์
อ่ะผมมาละ
เดี๋ยวนะ ผมจะไปไม่ถึงตรงกลางก็จะตายแล้ว อยู่ไหนมา
เฮ้ยผมโดนล้อมว่ะเฮ้ยตาเล็กมาช่วยผมดิ
ช่วยอะไร
ตาเล็กต้องช่วยศัตรูอ่ะดิศัตรูในวันนี้เป็นมิตรในวันหน้าเคยได้ยินไหม
โอ้ ไม่ ตาตีผมคะแนน10ผมยังกด speed วิ่งเร็วไม่ได้ ผมก็เพิ่งเกิดเดี๋ยวนะโอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนผมกำลังรวยแล้วผมกำลังรวยแล้วผมกำลังเติบใหญ่แล้ว
อุ้ย แม่งเมื่อกี้ผมไปชนตัวใหญ่ล้มได้ไหมคนอื่นมาแย่งเก็บผมตายเลย
ผมบอกแล้วตาตีมาดิครับก็มาดิครับตอนนี้ผมโหดแล้วนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปตรงกลางมามามาผมอยากเห็นของตาเล็กอ่ะ
ก็ดูดิครับผมโอ้โหผมไม่กล้าเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะนะแต่ว่าผมยังอลังการ
ไหนไอ้ตัวไหน
งานสร้าง นี่ไงอลังการงานสร้างอะครับผมนี่มา
มาผมเลื้อยไปตรงกลางอยู่ต้องเข้าใจของใหญ่มันขยับช้า
โอ้โหของใหญ่เนี่ยเพิ่งเกิด
ในของตาเล็กบอกผมมาสีอะไรอะ
นี่ผมอยู่กำลังอยู่มุมซ้ายบนมุมซ้ายบนมาเจอได้มุมซ้ายบนมา
ผมอยู่ตรงกลางแมปเลยเนี่ย
ศึกแข่งศักดิ์ศรีมาตรงกลางมาซ้ายบนก่อนมาซ้ายบนก่อนตาตีเลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
ซ้ายบนซ้ายบน
เจอก่อนเจอก่อนเจอก่อนนี่คือ
ได้
ศึกแห่งเพจศึกแห่งเพจอะไรนะเกมเมอร์หน้าหมีนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเฮ้ยตาตี1-1กับผมใส่เดี่ยวผมได้นะครับเกมนี้ผมโหดมากนะครับ
ซ้ายบนบนสุดไหม
ใช่ไม่สุดไม่สุดซ้ายนิดนึง จะอธิบายยังไงเดี๋ยวเนี่ย
ผมโอ้หลอกผมมาหรือเปล่าเนี่ยหลอกมาโดนลุมหรือเปล่าเนี่ย
ไปเดี๋ยวซ้ายบนสุดซ้ายบนสุดกำลังเดินทางไปกำลังเดินทางไปเจอกันมาเราอาจจะตัวเล็กเกินไปจนกว่ามองกันไม่เห็น
เฮ้ยผมตามหลังตาเล็กอยู่หรือเปล่า
ไหนไหนไม่ใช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 ่เฮ้ยเจ๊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 
ไหนมาดูหน้าดิ นี่นี่นี่ไงเจอกันเลยไม่ชวนนะไม่ชวนนะ
ไม่ชนไม่ชน
ไม่เอานะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ไปด้วยกันอย่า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 มาใกล้ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาผมปล่อยมือ
เฮ้ยอย่าอะไร
อย่านะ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 โอเคกว่าเราจะเจอกันได้นะผมบอกก่อนเฮ้ยตัวนี้อ่ะเรียบร้อยแบ่งกันแบ่งกันแบ่งลงตัวแบ่งลงตัว
โอเคเราเป็น เฮ้ยลุมมันลุมมัน ลุมมัน เออแบงแบงแบงเอ้ย ตะเล็กกินเลยตัวนี้ตะเล็กกิน
โอเคโอเคโอเค
ว่าจะตายกันเอง
ห้ามฆ่ากันนะ คุณครับผมไม่ไว้ใจคุณยังไงก็ไม่รู้
เอ้ยเชื่อใจผม
โอเคเชื่อใจนะเชื่อใจอย่าอย่าอย่า
ผม เอ้ยอย่าใกล้ผมดิ
นี่นี่นี่ไปตัวอื่น
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอเมริกาเฮ้ยตะเล็กฆ่าตัวนี้ไหม
เฮ้ยเราค่อยๆเก็บ โอ้โหใหญ่เกิน
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อผมดิอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเราตามสะกดรอยตามมันก่อน
ตติ ได้ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางเข้าสู่กลางวงกันนะเข้าวงเหรอเข้ากลางวงเดี๋ยวมาเข้ากลางวงเลยตติเราต้อง
ตะเล็กนำตะเล็กนำเดี๋ยวผมตาม
โอเคโอเคเราต้องใช้ประโยชน์จากการสองคนเป็นประโยชน์ที่สุด เล่นสองคนนะครับเป็นไงล่ะครับผมเขามีแต่ทีมนะผมคือผมมีทีมของผมนะก็ผมโกงอะทำไมอะครับ <laughs> ตีเลี้ยวเราตีลงมานะลงมานะเราจะลงข้างล่างนะเราจะไปหาที่แบบโกงๆนะตีหนอนนี่หนอนนี่เอ้ยเราต้องประกบข้างนะตีเราต้องประกบข้างเว้ยต้องประกบข้างเดี๋ยว
เออผมตามตะเล็กอยู่ นี่อย่ามาใกล้กันดิ มันชนกันเองตาย
อย่าเพิ่งนะตีเห็นโนบิตะไหม
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วนี่ว่ะตามตะเล็กมาละ
ตตีอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
เฮ้ยมันมีสีเขียวด้วยนี่
ตตีใช่เดี๋ยวสีฟ้าเดี๋ยวสีฟ้าตตีแป๊บนึงนะมันจะเอาผมแล้วตีเอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ตตีผมจะหักหน้าตตีนะผมจะทำเหมือนสู้ตตีอยู่นะเดี๋ยวทำเหมือนสู้ทำเหมือนสู้กันทำเหมือนสู้กันแต่ไม่สู้นะทำเหมือนสู้แต่ไม่สู้นะเดี๋ยวเราเจอใครข้างๆปุ๊บเราตบเลยนะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
เขาแถมเขาแถมทีมเวิร์กเว้ย
สับขาหลอกสับขาหลอกเอ้ยผมหลีกทางให้ตะเล็กเดินหน่อย ทีมเวิร์กจริงว่ะ
เดี๋ยวเราทำเหมือนเราสู้กันทำเหมือนสู้กันแต่ไม่สู้นะแต่ไม่สู้นะใครมาปุ๊บเราตบข้างเลยนะทำเหมือนเราสู้กันอยู่เฮ้ยไม่มีใครมาติดกล เราเลยว่ะ
ผมว่าเราต้องไปตรงกลางอีกหน่อยว่ะ
โอเคโอเค
ผมว่าเราอยู่ข้างบนเกินหรือเปล่า
โอเคโอเคค่อยๆขยับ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 ตติเอาตัวนี้ก่อนเลยมาตติเอาตัวนี้ก่อนเลยผมล้อมให้ผมล้อมให้ตติเดี๋ยวผมล้อมให้
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคตติเอาเลยตติเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะตะเล็กกินกินกินตะเล็กกิน
ถ้ากินผมต้องฆ่าตตินะออกไปก่อนออกไปก่อน
ให้ผมออกก่อนดิ
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เออผมจะไม่กินเนี่ยเห็นปะโอ้มันเป็นแผ
โอ้ สุดยอดทุกคนกดไลค์ครับผมของจริงเอาทีมงานนะครับผมเอาทีมงานนะครับทีมงานเราคุณภาพนะครับ เราแบบของจริงนะครับ
ป่าลุยลุยลุยไปตรงขยับตรงกลางหน่อยไหม
ไปครับเข้าไปใจเย็นนะใจเย็นนะมันใหญ่กว่าผมอีกนะผมบอกไว้ก่อน
มันล้อมไอ้สีแดงเอ้ยมันล้อม
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยมันล้อมอันนี้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมล้อมมันต่ออีกทีนึงมาผมล้อมได้มันตัวพอกับผมอะแต่ว่าผมโดนล้อมอีกทีนึงสติเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแต่เล็กออกก่อน
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนออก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 ชิบหายแล้ว
ผมตามตัวตะเล็กไปอยู่
โอเคโอเคผมกำลังหาที่ล้อมอยู่สติเราต้องหาคนล้อมเว้ยจริง
มันต้องค่อยๆเก็บตรงมุมอย่างเงี้ยเราไปเริ่มจากมุมล่างไหม
มุมล่างโอเค
ขยับขวาขวาล่างขวาล่าง
ไปขวาล่าง
แบบเนี้ยให้มันเป็น step อะ
เฮ้ยผมอยู่อันดับที่16ของเกมแล้วสติ16แล้ว
เราเก็บขอบกันเก็บขอบกันขยับไปทางขวาด้วยตะเล็ก
โอเคโอเคออกขวาล่างนะขวาล่างนะโอเคโอเค
เริ่มเก็บแบบตัวเล็กๆเรื่อยๆอ่ะ
ได้เราต้องเป็นหนึ่งในใต้ล่าครับทุกคนโอ้ อย่ายุ่งได้ไหมฆ่าแม่งทิ้งเลยดีกว่านะไอ้หำนี่ก็ตามมาจริงเลย ตติผมเอาตติต้องมาพีชีพเอาไอ TMP ให้ได้ตติงั้นผมเล่นยากมากเพราะว่ามันเล่นฆ่าผมอย่างเดียวเลยมันไม่ทำอะไรเลย รอฆ่าผมอย่างเดียวเลยอะตติรีบมาเร็วๆเดี๋ยวเราต้องวางแผนกันเราต้องฆ่ามัน
เฮ้ยผมเจอตะเล็กแล้ว
โอเคโอเคนี่เนี่ยตติเนี่ยมันยังอยู่เห็นป่ะตติเอาดิมาดิดิตติล้อมมันตติปิดล้อมหน่อยตติประกบข้างหน่อยประกบข้างประกบข้างประกบข้างเลยนั่นแหละคนละข้างตติมาโอ้
ได้แค่นั้นน่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้กูจะชนะเอาไหมเนี่ยเล่น2คนนี่กูโกงเขาแล้วเนี่ยอยู่อันดับ14สติผมตกอันดับ
ก็ตะเล็กใช้พลังเรื่อยๆเลย
ใช่ครับผมมีหำยาว8ไปไงหำTMP 2คนมันล่าผมไงเนี่ยมันล้อมผมอยู่เนี่ย2คนเลยนักกิจต้องการอะไรลูก เอ้า ผมตายแมวผมกัดเบาะโอ้โห แมวผมสกายเบาะผมเอาแมวออกอ๋อ กัดเบาะใช่ไหมต้องกัดคืนทุกคนกัดเบาะใช่ไหม กินคืนแม่งเลย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน